สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ นี่ก็ได้ให้ช่างเพิ่นมารื้อเอาเล้าของพ่อใหญ่ครับผม มื้อนี้ก็ได้ฤกษ์รื้อโครงสร้างนะครับผม ย้ายเล้านะครับผม ที่อยู่ในบ้านเป็นของพ่อใหญ่กิจนะครับผม อันนี้ก็ให้ช่างเพิ่นมาจัดการรื้อนะครับผม แล้วก็สิเอาลงไปเฮ็ดเถียงนา เป็นไม้เสาหน้า 10 นะครับผม เสาไม้นะครับผม ก็ประหยัดนำนะครับผม ไม้ก็หายากนะครับผม เฮาก็บ่ต้องไปเฮ็ดใหญ่โตนะครับผม เอาไปเฮ็ดเถียงนานะครับผม โคกหนองนาของเรานะครับผม เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับผม ว่าย้ายลงไปแล้วนะครับผม รูปร่างมันสิเป็นจั่งใดครับผม เป็นเล้าเก่าครับ เสาหกต้นนะครับผม เสาไม้หน้า 10 นะครับผม ก็ปลวกกินไปนำแน่นะครับ เสาไม้เล้านี่แหละ คงทน อนุรักษ์ไม้นำแน่ครับผม เดี๋ยวค่อยถ่ายคลิปอัปเดตให้พี่น้องเฮาได้รับชมว่าเถียงนาเฮาจะเป็นจั่งใดนะครับผม อยู่สวนป่าของเฮาครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม คลิปต่อไปครับผม ฝากติดตามนำครับผม พันทิพาฟาร์ม หรือว่ามานอนนานะครับผม เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ